ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นบ้านหลังหัวมุมจะมีพื้นที่ตั้งแต่ฝั่งตัวบ้าน จนมาถึงฝั่งรั้วเนี่ยประมาณ สอง เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากถ้าต่อเติมหลังบ้านแล้ว ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างคุณผู้ชม โซนซักล้างตรงนี้นะครับ เอาไว้ตากผ้าก็ได้นะครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบ บางท่านก็จะเอาแท้งน้ำมาตั้งมุมนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้มีโซนซักล้างถึง สอง จุดด้วยกัน จะมีโซนซักล้างด้านในด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ โซนซักล้างฝั่งนี้นะครับ ทางโครงการเนี่ยไม่ได้ลงเสาเข็มให้นะครับ เราจึงใช้เสาเข็มในแพ็กเกจเนี่ยมาลงตรงนี้ให้ด้วยนะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ รับน้ำหนักไม่เยอะเนาะ เพราะว่าน้ำหนักของตรงนี้มีแค่หลังคา หลังคาก็จะเป็นเมทัลชีท พี ยู นะครับ แล้วก็จะมีระแนงโปร่งซ้ายขวา สุดท้ายก็คือแค่ปูกระเบื้องนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ได้โหลดน้ำหนักอะไรเยอะแยะนะครับ ก็สามารถลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆนั่นก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวคุณผู้ชม ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับ มีน้ำหนักเยอะมากๆ ผมบอกให้เลยว่ามากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมอย่างแน่นอนนะครับ